ให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันจากทุกสิ่งโดยพิจารณาไปตามความเป็นจริงของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้หรือโลกอื่นภสภาพความเป็นจริงนั้น ทุกสิ่งนั้นไปสู่จุดสลายทั้งสิ้นมาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของตึกรามบ้านย่งต้นมากรากไม้ภูเขาเหล่ากาแม้แต่โลกใบนี้ซึ่งเป็นที่ รองรับของสัพสัตว์สัพสิ่งทั้งหลายสักวันหนึ่งก็จะต้องลมสลายไปด้วยกับพีนาศลายไปหมดโลกซึ่งเป็นที่รองรับของหมู่สัตว์อย่างเป็นจรนนี้สัพสัต์สัพสิ่งทั้งหลาย ก็ต้องเสื่อมสลายหายไปนี่คือความจริงแท้ของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายพระสมมติมุริจาของเราพระประมศาสทสดาผู้มีอนุภาพมากสมบูรณ์วิชาและจรณะทรงกับปัญญาทุกอย่างเพราะบริบูรณ์ ท่านก็นยังดับขันธบ,บรินิพนธ์โดยแต่คำสอนที่เป็นสิ่งแทนพระลงเท่านั้นพระประัจเจกาพรพุทธเจ้าตัดสู้ด้วยพระองเองไม่ได้สั่งสอนผู้ใดมีอนุภาพเหาะเดินอากาศได้ยังต้องดับขันธบ,บริณิพนธ์อรหัน ื่อเป็นสาวกของพระบรมศาสดาสมมาสมุทรเจา้าปฏิบัติตามคำสอนของพระสมมาสมุทรเจา้าแต่บรรลุมรรคผลนิพพานตามลงมีฤทธิ์มีอนุภาพมากก็ยังตั้งดับขันธปรินิพพานพระเจ้าจักรพรรดิผู้มีอนุภาพ ปกครองโลกทั้งสี่หรือเทวีทั้งสี่ทิศรอบข่าวพระสม,มีพระเินเลุซึ่งปบิดตั้งของสวรรค์ฉันจะตุมหาราชิกาและเดวดึงก็ยังต้องเสื่อมสลายไปดับไปจากโลกนี้ไป กระเดีวคุณหลวงปู่รับผู้ปรับมอนุ่งไปสู่ที่สุดแห่งนรำนะท่างยังต้องจากโลกนี้ไปคุณยายจารย์มารัตนอุปติกาแจางงคนุกอยู่ณุายาจารย์ของเราผู้ที่ได้เที่ยวชาในวิชาธรรมกายจะได้รับยกย่องจากไว้ได้คุณหลวงปู่ ว่าเป็นหนึ่งไม่มีสองเขายัางจากโลกนี้ไปบรรพบุรุษของเราก็เช่นเดียวกันก็าจากโลกนี้ไปต่างก็ไม่ได้เอาอะไรไปได้ทั้งสิน้นนอกจากบุญและบาปที่เดกระธรรมอาไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่และก็จากโลกนี้ไป นับภาษาอะรกาโตของเราเนี่ยซึ่งยังไม่มีอนุภาพรประดุษพระพรมศมสาาสัมดาสัมมุทุเจาหรือพระอรหันต์ทั้งหลายทำไมจะไม่จากโลกนี้ไปแล้วก็ต้องจากไปโดยที่ไม่ได้เอาวัตถุสิ่งของอะไรไปเลยลาบยศสรรเสริญอะไรก็ไม่ได้เอาไป มีแต่บุญหรืบ,บาปที่เราได้กระทำเอาไว้เด็กกายด้วยวาจาด้วยใจเท่านั้นแหละติดตัวไปเรามีเวลาอยู่ในโลกนี้อย่างจำกัดชีวิตของเรามีช่วงสั้นๆอยู่ในโลกมนุษย์นี้ทุกเพศทุกวัยมีเวลาแห่งชีวิตช่วงสั้นๆ ที่ไม่มีความตายเป็นนิมิตหมายจะตายเมื่อไหรเนี่ยเราไม่ทราบแต่ที่ทราบคือล้วนตายหมดฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของการมาเกิดเป็นมนุษย์วเราเกิดมาทำไมในะวัตถุประสงค์ของชีวิต ซึ่งก็ได้ข้อสรุปตามคำสอนของพระบรมศาสดามสมมติจาว่าเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้งมาแสวงบุญมาสร้างบารมีนี่คือวัตถุประสงค์ของชีวิตหลักที่เราจะได้นำมาใส่ใจมาพิจารณามาใกล่คกลี จะได้มีสติมีปัญญาโดยจากสอนตัวเองว่าอะไรคืองานหลักอะไรคืองานรองเราจะพบว่าการทำพระนิพพาน,นแจ้งสวสวงบุญสร้างบาร,รมีนั่นเป็นงานหลักของชีวิตส่วนการทำมาหากินนั่นก็เป็นเรื่องรองลงมา ความสดุกสนาเพลิดเพลินเพื่อผ่อนคลายนั้นก็เป็นลองมาอีกไปตามลำดับพราจับหลักของชีวิตได้อย่างนี้แล้วเนี่ยวันเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไปก็จะต้องสั่งสมบุญบารมีให้มากๆเพื่อ ความสุขและความสำเร็จในชีวิตของตัวเราเองตั้งแต่พุทธชนจนกระทั่งเป็นพระอริยเจ้าได้จะพระหมกขนาวเราจะมุ่งไปสู่ที่สุดแห่งดำเพระเาะฉะนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยก็ยจะต้องสั่งสมบุญบารมีให้มากๆเพราะว่าเมื่อถึงวาระสุดท้ายนั่นแหะ บุญเท่านั้นะจะเป็นที่พึ่งให้กับตัวของเราที่จะนำเราไปสู่เทวโลกไปสูาา่สวรรค์ยันุสิทธิ์นที่เราคุ้นเคยว่าุสิีบุรีวง์บุญวิเศษเขตบรม,มโพธิสัตว์เพราะนั้นบุญนี่เป็นเครื่องที่สำคัญจะต้องสั่งสมเอาไว้โดยตัวของเราเองจะทำแทนกันไม่ได้ คนอื่นทำได้อย่างมากก็อุทิศบุญให้กับเราเมื่อเราละจากโลกนี้ไปและต้องอยู่ในภูมิที่รับได้ถ้าไปอยู่ในมหานรกนูน้นบุญที่เขาอุทิศไปก็รับไม่ได้แปลว่าเราก็จะต้องพึ่งพาตัวงเราเองอัตตาหิอัต,อตนโนนาโต เอาตัวของเรานี่หละสั่งสมความดีด้ยตัวของเราเองจนกระทั่งความดีมันเกิดขึ้นในตัวการเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบาร,รมีเป็นดวงบุญใสๆนั่นแหละจะทำให้ใจเราผ่องใสคตินิมิตสวา่างแล้วก็จากโลกนี้ไปสู่เทวโลกอย่างงดงาม อย่างสง่างามให้ลูกทุกคนรวมใจมาหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางทองของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือโดยสมมติว่าเรา หยิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นเรานำมาขึงให้ตึงจากสะดือเธอุไปด้านหลังเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุูไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่งไอ้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกาการะบาดจุดตัดจะเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ ขึ้นมาสองนิ้วมือเรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดหรือจำอง่ายๆ่าอยู่ในบริเวณกลางท้องในระดับที่เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้แหละเรียกว่าฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเราเกิดดับหลับตื่นมาเกิดไปเกิดหรือตายก็ตรงนี้แหละหลับตรงนี้ตื่นตรงนี้เกิดดับหลับตื่นจู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้อีกทาั้งที่สำคัญคือเป็นต้นทางไปสู่อายตนานิพาน ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่สำคัญที่สุดในโลกในชีวิตของเราทีเดียวที่จะเกิดขึ้นมาแต่ละครั้งแล้วก็ถ้ายังไม่รู้จักตำแหน่งที่ตั้งของใจตรงเนี้ก็จะหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมารของชีวิตไม่ได้จะหลุดพ้นจากการเป็นบ่าปเป็นทาตของพญามารไม่ได้ เพราะนั้นตำแหน่งที่ตั้งของใจตรงนี้จึงสำคัญที่ลูกทุกคนจะต้องเอาใจใส่จะต้องเอาใจมาตั้งตรงนี้มาวางตรงนี้มาหยุดอยู่ที่ตรงนี้โดยกำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาในใจเป็นเครื่องหมายเป็นแลนด์มาร์กว่าตรงนี้คือฐานที่เจ็ด อาใจมาอยู่ตรงนี้อย่าไปอยู่ที่อื่นไม่เกิดประโยชน์อันใดมิจะนำความทุกข์เข้ามาเผารนจยิดใจของเรากำหนดบ,บริกรรมนิมิตเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสใสใสบริสุทธิ์กลมกรอบตัว หมือนดงแก้วกายสิทธิ์ขนาดไหนก็ได้นะจ๊ะกำหนดบริกรรมมาในมิตรเป็นโดงใสใสให้ใสบริสุทธิ์ประดุษเพชรที่ปราศจากมลทินไม่มีขีดค่วนกายขนแมวใสบริสุทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่วัดใสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเป็นคือไม่จ้าตาไม่แสบตาให้ตรึกนึกถึงดวงใสอจใจจิตอยจจูนในกลางดวงใสใสตรึกนึกถึงดวงใส ยุดใจในกลางดวงใสๆร้องกับประคองใจให้หยุดนิ่งด้วยบริกรรมภาวานาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมา ห,หังเสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะเหมือนมาจากแหล่งหความบริสุทธิ์แหล่งอนุภาพอันไม่มีประมาณเอาอมาจากในกลางท้องของเราลรงก็ตรึกนึกถึงดวงใส อาจารย์อยู่ชนในกลางดวงใสๆพร้อมกับเราฮอ,องใจโดยสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังประคองใจไปอย่างนี้นะจ๊ะจนกว่าใจจะหยุดนิ่ง พอใจหยุดนิ่งเนี่ยมันจะทิ้งคำภาวนาไปเองคือหมดความจำเป็นแล้วเหมือนเรือที่ส่งเราถึงฝั่งแล้วเราก็เดินต่อไปโดยไม่ต้องแบกเรือไปด้วยพอใจหยุดนิ่งมันจะทิ้งคำภาวนาสัมมาหังไปเองแล้วเราจะมีอาการคลายๆเราไม่อยากจะภาวนาต่อไป หรือคำภาวนานั้นเลื่อนไหมถ้าเกิดอาการอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังต่อไปเพราะคำภาวนานั้นส่งเราถึงฝั่งแห่งการหยุดนิ่งแล้วในระดับหนึ่งหลังจากนั้นเราก็นิ่งอย่างเดียวให้ใจหยุดในหยุดหยุดในหยุด นิ่งในนิ่งลงไปอย่างสบายบายพระเดชพรคุณหลวงปู่ปรปพระมงคลเทพบุตีผู้คนพบวิญญาธรรมกายและผู้ปราบมานี้ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่ายุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอระหันต์คือทำให้เราหลุดพ้น จาเกเลสอสวะไปเป็นพระอราหันต์อราหารันตาสมาัมมทธเจ้าได้เพราะหยุดกันนิ่งอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้เมื่อสัมาสมาอราหังส่งถึงฝั่งแห่งการหยุดนิ่งแล้ว,วเราก็หยดในหยุดนิ่งในงนิ่งนิ่งนิ่งนุ่มๆนุ่ม,มเมาเมา สบายๆใจเย็นเย็นนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนคือได้จังหวะของ,ม,นนะม,งม,มันถูกส่วนมันก็จะตกศูนย์บุบลงไปมันตกศูนย์อากาศอย่างนั้นแหละพอตกศูนย์ถึงจุดอนะิ่มตัวแล้วเนี่ย ก็จะมีดวงใสๆปรากฏเกิดขึ้นมาแตกต่างจากดวงที่เรากำหนดเป็นบริกรรมนิมิตรในเป็นแรงมากของใจเราจะเป็นดวงใสๆอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านั้นนะจ๊ะจะลอยขึ้นมามาพร้อมกับความสุขอันยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเลยมาพร้อมกับความบริสุทธิ์ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเกลี้ยงกล่วขึ้นใจมันจะใสๆมาพร้อมกับดวงปัญญาคือการเข้าใจในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องและดีงามเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตได้มาทั้ง ความรักและปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายอย่างแท้จริงโดยไม่ปรารถนาสิ่งใดและมาพร้อมกับความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ว่าเป็นตัวของเราเองเป็นอิสระจากเครื่องพันธนาการของชีวิตความรู้สึกอย่างนี้เราจะไม่เคยเป็นมาก่อนในชีวิต ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งมาพบดวงใสๆนี้มุดใจหยุดนิ่งถูกส่วนแล้วก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายในดวงใสๆลอยขึ้นมามันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราเกิดความพึงพอใจกับสิ่งนี้มาก เพราะว่าให้ความสมปรารถนาความสมบังชีวิตที่เราปรารถนาความสุขนั้นได้อย่างเต็มอิ่มดีเดียวจนไม่ปรารถนาสิ่งใดอีกความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเองนี่เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่แม้หยุดตามลำพังก็เป็นสุขได้แม้ว่า จะไม่มีวัตถุอะไรต่างๆที่ชาวโลกเขาสวงหานั่นนะมีเพียงดำรงชีวิตอยู่ได้ก็มีความสุขได้โดยตัวของตัวเองไม่เป็นความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ปิติและก็ภาคภูมิใจอิ่มอกอิ่มใจอย่างพูดไม่ออกบอกไม่ถูกทีเดียว ดวงนี้แหละพระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทวุนิสต์จันทสโรผู้คนพบวิชาธรรมกายถ้าเรียกว่าดวงปฐมมรรคหรือดวงธรรมมานุภัสนาสติปัฏฐานเป็นความบริสุทธิ์เบื้องต้นของใจเราตั้งแต่เกิดมาเป็นมนุษย์ เป็นต้นทางไปสู่อายตนานิพานและก็เป็นเครื่องยืนยันว่าเราจะต้องไปถึงอายตนานิพานอย่างแน่นอนเมื่อมีธรรมดวงนี้ปรากฏเกิดขึ้นเมื่อใดเห็นธรรมดวงนี้ไม่จ้าก็าจะเห็นพระตถาคต พระตาคตคือธรรมกายซึ่งอยู่ภายในตัวของเราเองและภายในตัวของมนุษย์ทุกๆคนในโลกแต่เขาไม่รู้ว่ามีอยู่เมื่อใดเห็นธรรมดวงนี้เมื่อนั้นก็จะเห็นพระตาาคเเจ้ซึ่งป็นพระธรรมกาย คำว,ว่าพระตถาคตเจ้าจะใช้เมื่อพระบรมพธิสัตว์หลือดีเจ้าชายทิเทตะออกบวชบรรลุธรรมได้เข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระธรรมกายในตัวนั่นแหละจึงจะใช้คำว,ว่าพระตถาคตเจ้าพระตาาคตเจ้านี้ก็มีอยู่ในตัวของเราเองนี่แหละ แต่ต้องเห็นธรรมดวงแรกนี้ก่อนที่เรียกว่าปฐมมรรคเป็นดวงธรรมใสๆบริสุทธิ์ที่บังเกิดขึ้นในกลางกายเห็นธรรมมาไดก็จะเห็นพระตถาคตเจ้าคือธรรมกายในมิช้าะเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ในกลางดวงธรรมนี้ หยุดนิ่งไปตามลำดับอย่างเดียวก็จะเห็นไปเองหยุดอย่างเดียวมีหน้าที่ดูอย่างเดียวเมื่อเรานั่งรถไปดูทิวทัศน์ดูอย่างเดียวทิวทัศน์นั้นมีอยู่แล้วดูไปก็เรียนรู้ไปเข้าใจไปจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทาง นี่ก็เช่นเดียวกันดูอย่างเดียวการดูอย่างเดียวก็คือการทำใจให้หยุดนิ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยหยุดนิ่งอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆจกนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางไอ้ลูกทุกคนหยุดใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆตรึกนึกถึงดวงใส ในใจหยุดจะในกลางดวงใสๆพร้อมกับประคองใจเดบริกรัมภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ